ผมจะมาตียุงนะฮะทุกคน นี่พร้อม แค่นี้เดียว ดู นี่อุปกรณ์ป้องกันยุง และดูเสื้อผม หล่อเท่ดูแว่นตาดิ เพิ่งไปซื้อมาไม่ได้อวดนะ เอาไว้ป้องกันดิป้องกันยุง นั่นไง เดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง ยุงอยู่ไหน ยุงมันตายไปหมดแล้วอะสงสัยมันกลัวผม ฮัลโหล เฮ้ยยุง อุ๊แล้วอะไรมันติดหัววะ
ต้องช่วยหน่อยเราจะตายแล้ว
อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะ เพราะว่าเพื่อนผมคุยกันอยู่ เล่นกันอยู่
เมื่อวันก่อนน่าจะทำการบ้านเสร็จก็เลยกลับ
คิดตียุงแค่นี้แหละไป บ๊ายบาย